พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ ในวันปวารณาออกพรรษานะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
และเงินจำนวน 200 บาท นิพพานะปัจจโย โหตุ
วันนี้มือกล้องจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ทั้งภาพนิ่งและไม่นิ่งนะครับนี่ พระอาจารย์ธัญบูรณ์นะครับ และก็หลวงพี่แม็กซ์นะครับ อุปัฏฐากของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เนื่องจากมีหลายเฟซนะครับ ก็เลยหลายกล้องนิดนึงนะครับ <laughs> เด้อ ใครมาทำบุญใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง หายจากโรคจากภัย เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับ มีเทพบุตรนะครับ บริเวณนี้จะมีแต่เทพบุตรนะครับ แต่ท้ายค่อยจะเป็นเทพธิดานะครับ <laughs> นี่นะครับนี่ เทพธิดาองค์แรกนะครับ นี่ใส่บาตรนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นบุญพิเศษนะครับ วันปวารณาออกพรรษานะครับ วันปวารณาออกพรรษานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตอย่างนี้นะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ ขอโทษขออภัยเดินถอยหลังนะครับนี่ นะครับ เด้อนะครับ เป็นบุญพิเศษนะครับ ในช่วงปวารณาออกพรรษาปีละครั้งนะครับ จะมีแบบนี้นะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตาจะนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติจากโยมนะครับนี่ มาแต่หลายบ้านด้วยกันนะครับ อันนี้แม่ชีแม่ขาวจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สงสัยจะเป็นบ้านโพนแพงนะครับ อยู่ใกล้ๆ นี้นะครับนี่ เด้อ นะครับ วันนี้กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ ทั้งภาพนิ่งภาพไม่นิ่งนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ผู้ใดใครก็ตามเด้อ มาทำบุญใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
นำกันก็เจริญพรในวันที่ 19 ตุลา
สาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ คุณตานะครับ มองไม่เห็นก็มาทำบุญใส่บาตรนะครับ หลานพาทำนะครับ เด้อ ขออนุญาตใส่ <laughs> ถ่ายภาพนะครับนี่ เริ่มจะหวั่นใจแล้วนะครับ ญาติโยมจากที่ต่างๆ นะครับ บ้านโพนแพง บ้านบ่อชะเนง บ้านแสนสุขนะครับ แล้วก็ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนาวัดบ้านเขาบ่อนี่นะครับ มาร่วมกันทำบุญใส่บาตรนะครับ เด้อ วันปวารณาออกพรรษานะครับ วันนี้กิจกรรมนะครับ จนถึงเที่ยงนะครับ ตั้งแต่เช้า นะครับ มีโยมมาถวายปาท่องโก๋นะครับ โอวัลตินกาแฟนะครับ แต่เช้าๆ ขนมไข่หงส์ด้วยนะครับ มาตั้งแต่ตี 3 นะครับ มาเตรียมถวายนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
มีกฐิน
นี่ช่างกล้องฝีมือเอกนะครับ ภาพนิ่งสนิทนะครับ พระธัญบูรณ์นะครับนี่
เชื้อพระวงศ์ เป็นประธานผ้าป่ากฐิน
เอาตั้งข้างเขามันจั่งบ่เปลืองพื้นที่
ในวัดบ้านเก่าบ่อ
นะครับ เสี่ยยันยงนะครับนี่ เป็นอุปัฏฐากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
โดยตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม ก็สิมีการตั้งแต่เวลา 7 โมง พระเจ้าพระสงฆ์ก็สิได้ฉันภัตตาหารเช้าเรียบร้อยเวลา 8 โมงเด้อ 8 โมง 30 นาทีขึ้นไปวันที่ 18 ผู้ใดอยากสินวด ก็เจริญพรมานวดได้เด้อ โดยบริการนวดแผนไทยจากสมาคมคนตาบอดอำนาจเจริญ
ข่าวดีนะครับ
บริการนวดแผนไทย
บริการนวดแผนไทยนะครับ
แม่บุญมี โนรีรัตน์ บ้านแสนสุข
สาธุ หนูน้อยนะครับเนี่ย
ตัดผมโดยพ่อกร แม่แม่บุญมาชาติ พร้อมคณะ บริการตัดผมโดยแม่สว่าง บุญจันทร์ พร้อมคณะ เริ่มตั้งแต่ 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปในวันที่ 18 ก็คือมื้ออื่นนะ ผู้ใดอยากสินวดก็เจริญพรญาติโยมมานวดในมื้ออื่น แล้วก็เวลา
ทางโค้งนี่คนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ หนูน้อยนะครับ
9 โมง ตั้งองค์กฐินสามัคคี บริวารกฐิน ณ ศาลาสันติสุข ญาติโยมเข้ามาในวัดเก่าก็สิเห็นศาลาเขียวๆ ผูกผ้านะ ม่วงขาว อยู่ทางฝั่งซ้ายมือก็สิเป็นศาลาสันติสุข ตรงนี้เพิ่นสิตั้งต้นบุญกฐินของวัดเก่าพร้อมทั้งกฐินบริวารเพื่อสิไปทอดถวายในวัดต่างๆ นำ
นะครับ ส่วนมากจะเป็นคุณหนูน้อยนะครับ นี่มาใส่บาตรนะครับ <laughs>
แล้วก็ในเวลาบ่าย 3 ครึ่ง 15 นาฬิกา 30 นาที พิธีอัญเชิญผ้าพระกฐิน พิธีอัญเชิญผ้าพระกฐินกะเจริญพรมาร่วมอัญเชิญผ้านำกันเด้อ อัญเชิญผ้า แล้วค่อยแห่เข้ามาภายในวัดเก่า 13 นาฬิกา 30 นาที ญาติโยมพร้อมกันที่อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ ก็คือป้ายหน้าวัด ร่วมกันอยู่ที่ป้ายหน้าวัด ตั้งขบวนอัญเชิญผ้าพระกฐิน โดยนายเด่น การบุตร นายกสมาคมเมโลเดียน ผู้รับประทานผ้าพระกฐินพร้อมขบวน อัญเชิญผ้าพระกฐินเข้าสู่วัดบ้านเก่าบ่อ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน อำนาจเจริญ อัญเชิญผ้าพระกฐินเดินรอบ เดินรอบโบสถ์เนาะ เดินรอบโบสถ์หนึ่งรอบ เพราะว่าโบสถ์เฮาเป็นโบสถ์ใหญ่เนาะ ก็เอาสักรอบเดียวก็พอละ <laughs> มันพิธีการมันหลาย หลังจากนั้นก็อัญเชิญผ้าพระกฐินประทาน วางบนแท่นแว่นฟ้า หน้าโต๊ะหมู่พระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ ภายในอุโบสถการเปรียญ จากนั้นญาติโยมก็เจริญพรรับประทานอาหาร 17 นาฬิกา 30 นาที 5 โมงครึ่ง พิธีสมโภชผ้าพระกฐิน คณะสงฆ์และญาติโยมพร้อมกันที่อุโบสถการเปรียญ รับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน จากคณะลูกหลานบ้านหาดแดง รำเชิญขวัญ บายศรีสองบทเพลง คณะผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหัวตะพาน และคณะชาวบ้านแสนสุขสองบทเพลง ถวายเสียงสารพัน บูชาพระคุณหลวงตาโดยคณะบ้านแสนสุข บ้านโพนเมืองน้อย บ้านหาดแดง
หนูน้อยเสื้อลายนะครับนี่ หลานแม่อรจันทร์นี่นะครับนี่ หลานแม่อรจันทร์สายสุดนี่นะครับ
กิจกรรม เวลา 18 นาฬิกา 30 นาที 6 โมงครึ่ง พระเจ้าพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับ จากนั้นก็เป็นพิธี
รอนานไหมครับ
ของทางสงฆ์ตามปกติ ตามที่เราคุ้นเคย
หนูน้อยน่ารักจากวัดบ่อชะเนงนะครับนี่ สงสัยเป็นลูกหลานของพ่อยันยงนี่นะครับนี่
ตุลาคม วันทอดกฐิน เวลา 6 โมงครึ่งนะ คณะสงฆ์และญาติโยมพร้อมกันที่ลานหน้าอุโบสถการเปรียญก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หน้าอุโบสถการเปรียญ ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านจากคณะเยาวชนบ้านบ่อบุ พระคุณหลวงตามอบของที่ระลึก จากนั้น 7 นาฬิกา พระคุณหลวงตาพร้อมญาติโยมทุกฝ่ายตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน 119 รูป ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์สามเณร โดยโรงทานราดหน้าแม่เตียง พรหมบุปผา พ่อทาแม่ทิพย์ พลบุปผา แม่สวัสดิ์ พรหมบุปผา หลานกูแสงเมืองโบ และคณะศิษย์พระคุณหลวงตา พร้อมด้วยโรงเส้น ช.ระปีเดช ญาติโยมรับประทานอาหาร จากนั้นเวลา 2 โมงครึ่ง หลังจากที่พระเจ้าพระสงฆ์รับประทานอาหารแล้ว ญาติโยมกินอาหารแล้ว เหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ โรงพยาบาลหัวตะพาน เปิดรับบริจาค